สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องนะคะ มาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันเป็น EP ที่ 250 นะคะแต่พี่ท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับโปรโมชั่นประจำวันที่ 28 นะคะ เดือน 11 2567 นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นองค์ละ 300 นะคะ 2 องค์ 500 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระเครื่องนะคะ องค์ละ 300 นะคะ 2 องค์ 500 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 ของวันนี้กันนะคะ อันนี้พระรายการที่ 1 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 14 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 16 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 17 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 18 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 19 นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 20 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 21 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 23 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 24 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 31 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 32 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 41 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 43 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะ เราก็รับชมพระทั้งหมด 46 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ พระองค์ละ 300 บาทนะคะ 2 องค์ 500 บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ โอเคนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 250 จ้า